เป็นส้มขี้ปลายโสพี่น้องของแซ่บจากยโสนะครับเด้อของฝากจากยโสอืมไม่เป็นเนาะ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้ส้มอ่าส้มปลาได้ไหมเนาะส้มของฝากจากยโสพี่น้องส้มขี้ปลาส้มขี้ปลานี่ส้มไข่ปลาได้ไหมเนาะ
เออ
โอ้ของฝากจากยโสพี่น้องมาพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาไปขั่วไว้เด้อครับเด้อเทตัวเดียวไปเนาะอันนี้ขี้ปลาพี่น้องอืมใช่ได้สด
ส้ม ส้มไข่กับส้ม ส้มอ่ะ ส้มไข่กับส้มขี้บ่
แต่ว่าแต่ว่าเฮาขั่วสุกมาแล้วครับ
เออแม่นแม่น
กินสุกดีกว่าได้ไหมเนาะ
อืม
อืมอันนี้สุกอันนี้ไข่พี่น้องอันนี้ไข่ปลาใส่ข้างๆกันเนาะ
เออนะ
โอ้ยบัดพี่น้องตัวเอกคักเบิ่งเด้อ <laughs> อ้าวนี่ใส่ใส่นี่
เอานี่เด้
นี่เนาะอ๋อ
เออ
ที่มันไหมเนาะ
เออ
ผักหอมตะไคร้พี่น้องแต่ว่า
กระเทียม
กระเทียมเออเรียกว่าที่เด็ดอันหนึ่งคือพริก
พริกสุก
อืม
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้
มาพี่น้องมา
เอ้ยเอาช้อนบักพริกเด้
เมนู มันบ้านเฮาเนี่ยเอาข้าวเหนียวนี่นี่ปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ
ฮ้อนๆเลยข้าวเหนียวก็ได้
คุยกับคักรถแม่
เออ
<laughs> เป็นเมนูบ้านๆพี่น้องของฝากจากยโสเออส้มไข่ปลากับส้มขี้ปลาแต่ว่าเฮาคั่วเรียบร้อยแล้ว
เอา เด้อ คั่วสุกแล้วล่ะพี่น้องบ่ต้องสงสัยหยังดอก มามา
กินไหมล่ะ
ว้าย
<laughs> ยาย
กำลังเตรียมอยู่
เป็นไงขี้ปลากันบ่พี่น้อง
อืมมาคักค่ะบาด
อืม
อืมแซ่บอีหลีพี่น้องมามามาลุยนำกัน
อืม
ไข่มัน
อืมขี้ปลาสุดยอดเลยเนาะเบิ่งอันนี้ไข่มันแต่ว่าเฮาคั่วแล้วครับเด้อคั่วสุกแล้วอืม
อืมแซ่บคักใส่คำใหญ่แล้วคิดว่ามันสิแค้นมันบ่แค้นจักเทื่อมันไหลออกมา
ขี้ปลาต้องตุ๋ยพี่น้องตรงนี้ อืม ใส่ระเบิดเข้าไปเนี่ยโอ้ย คักขนาด เข้ากันมาสั่น เป็นส้มขี้ปลายโสพี่น้องของแซ่บจากยโสนะครับเด้อ ของฝากจากยโส อืม นี่เป็นเนาะ
อืม
ผักบัว บอกใหม่ละ ดูครับ ส้มขี้ปลาส้มไข่ปลา แม่ว่าตัวใดแซ่บ อืม
แซ่บทั้งสอง
เอาบ่แล้วบ่ มันแซ่บอยู่ทั้งสองแต่ว่าอยากรู้ว่าตัวใดแซ่บกว่ากันนะ
ขี้มันแซ่บกว่าเจาะแซ่บ ขี้มันแซ่บกว่าไข่
อืมแม่นความเนาะ
<laughs>
ขี้มันแซ่บกว่าไข่พี่น้อง <laughs> อืมกระเทียมซะเนาะ แต่ว่าขี้มันแซ่บกว่าอีหลีพี่น้อง แนะนำให้ไปขัวนะครับเด้อมันสุกเนาะแม่เนาะ กินสุกดีกว่า <laughs>
คำใหญ่แล้วก็บ่ได้ย่านย่านแค้น มันบ่แค้นจบเจือ
อ๋อเขาใหญ่ อืม เอาเลยพี่น้อง
มันต้องหักหยองแม่จังแม่น
หืม
หักมาหยองนี่ นี่
แบบนี้บ่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
ไปได้สองหน่วยเนาะ
บ่กล้า <laughs> ย่านเผ็ด
ไข่ปลา โอ้ คักเลยว่ะพี่น้อง แซ่บของเพิ่นเลยของ ยโสเนี่ย
สลับกันไปสลับกันมา กินไข่แล้วมากินขี้มัน
อืม ไม่เมื่อย ก่อนเฮ็ดอือเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่แซ่บเลยเนาะ
ข้าว ข้าวร้อนๆเนาะ
เมื่อย อืมข้าวร้อนๆสุดยอด เป็นเมนูบ้านเราพี่น้อง บ่ต้องอิหยังหลายส่ำนี่แหละก็ อิ่มแล้วเดะ อืม
ของกินบ้านเฮา
แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้ว
โอ้ย ปรุงไว้ก่อน สนใจหน่วยนี่
อืม
มันก็น่า อย่า
บ่ได้เผ็ดเดะแต่ว่า อันนั้น อันนี้ขึ้น ขึ้นตาพี่น้อง
อืม
โอ้ย ตาแตกเลย
มันคือว่าเฮาเฮาปลูกเองเด้อ แบบมันจะบ่ขึ้น หัวมันป้อมขนาดเด้อ ทน
อืม เข้าท่า ไข่ อ้อ ใส่ไปสี่ห้าคำ อิ่มไวขนาดเนาะ
แซ่บอืม
คำใหญ่บ่
แม่น
มันต้องจ้ำเนี่ย เดี๋ยวไปตุ๋ยนะ ขี้ปลาเนี่ย คัก อ้าว อืม
ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ เพื่อบักพริก เฮ็ดแบบนี้ไว้เอาพริกเพื่อกระเทียม
อืม
เอาเทิงขี้เทิงไข่ก่อน โอ้
มันบ่หยุดบ่คุยเออ แดดส่องมาพอดี โอ้ อิ่ม นี่ได้ไหม
อืม
หักหลายพี่น้อง
อืม
ถ้ากินหน่อไม้เข้าไปแห้งเติม เผ็ดเติม นี่แหละพี่น้อง ของแซ่บจากยโส ส้มขี้ปลากับส้มไข่ปลาเป็นเมนู อีสานบ้านเฮา เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆมากินตุ๋ยกินอันนี้ก็อิ่มพี่น้องก็แซ่บคือกัน แซ่บของแท้นะครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะแม่เนาะ เอาคลิปนี้เอาซ้ำเลยพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งกับยายหลอนได้เฮ็ดคลิปดีๆครับ ขอบคุณกำลังใจตลอดมาแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ